สวัสดีค่ะ อุ้ยมันต้องแชร์ก่อนนี่ว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศการส่งมอบรถนะคะ ซึ่งเป็นรถตักล้อยางรุ่น WRS นะคะ JSSR นะคะ ซึ่งเป็นรถตักเก่าญี่ปุ่นนะคะ ของโคมัตสุนะคะ WR11 เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ
เอ้ยอันนี้มันเฟซมะพร้าวนี่ โอเค เข้าอันนี้หน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเรามีส่งมอบรถตักล้อยางนะคะ WR11 นะคะ JSS นะคะไปยังจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะคะวันนี้ซึ่งวันนี้นะคะลูกค้าเนี่ยเดินทางมารับรถเองเลยค่ะมะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวลบ
อยู่ดีๆกลายเป็นเกะกะทั้งนั้นนะคะ
รถเขาจะพุ่งมาหาเราแล้วค่ะ อันนี้แชร์แล้วใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นสำหรับรถตักเก่าญี่ปุ่นอยู่นะคะ ตอนนี้ขายออกไปแล้ว1คันนะคะอันนี้ยังไม่โปรโมทโปรเลย แต่ก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ขายเหลือ1คันนะคะเป็นรุ่น WR11 เหมือนกันนะคะ ลูกค้านะคะ ยังเหลืออีก1คัน ราคานะคะอยู่ที่ 465,000 บาทนะคะคันที่เหลืออยู่ ส่วนคันนี้เนี่ยนะคะ ขายจบไปที่ราคาเพียงแค่ 450,000 เท่านั้นค่ะลูกค้านะคะ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้ๆนำเข้านะ ราคาเพียงแค่ 450,000 บาทเท่านั้น ซึ่งเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าก็มาจากจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะคะ เมื่อวานลูกค้าก็มาดูสินค้ามาดูรถนะคะทดลองขับ ถูกใจจ่ายจบแล้วก็วันนี้มารับสินค้าเองเลยนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังจัดทรงอยู่นะคะ จัดทรงว่าจะรถขึ้นยังไง
เดินหน้าไปเดินหน้าถอยหลัง
นี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถตักนะคะที่ส่งเสริมแมชชีนของเราเนี่ยก็มีทั้ง ใหม่แล้วก็เก่าญี่ปุ่นนะคะลูกค้าพร้อมส่งนะอย่างตัวนี้เนี่ยก็เป็นเก่าญี่ปุ่นนะคะของโคมัสุ WR11 นะ ก็ลูกค้าก็มีการสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะในราคาโปรเพียงแค่ 450,000 บาทเท่านั้นนะคะส่วนลูกค้าท่านใดสนใจตอนนี้ก็ยังเหลืออีก1คันนะคะราคาโปรนี้นะคะอีกคันหนึ่งก็เป็น WR11 เหมือนกันนะคะ ชั่วโมงการทำงานน้อยเนาะ อันนี้ก็เป็นรถของลูกค้านะคะเอามารับรถเองเลยนะคะ
เหมือนเราจะเกะกะเขาเลยค่ะ
แต่เราจะไปขวางทางอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้รถเฉียดฉิวมากนะคะเกือบแล้วเกือบบินไปกับรถแล้วนะคะ ที่คนขับขับรถซิ่งมากนะคะ นี่ เดี๋ยวเราให้ดูรถเราดีกว่านะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะลูกค้านะคะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะคะราคาเป็นแค่ 450,000 บาทเท่านั้นนะ รถสวยมากนะคะสภาพพร้อมใช้งานราคาถูกนะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะแบบอยากเป็นเจ้าของรถตักราคา แบบนี้ราคาไม่ถึงล้านราคาแสนไม่กี่แสนเนี่ยทำยังไงดีตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเหลืออีก1คันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเหลืออีก1คันนะคะแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 465,000 บาทนะคะลูกค้าในกรุงเทพเนี่ยและปริมณฑลเนี่ยเราจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะส่วนลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยเข้าโครงการคนละครึ่งนะคะจ่ายค่าขนส่งคนละครึ่งตอนนี้ค่อนข้างหวาดเสียวมากนะคะขอขยับหลบหนีไกลๆนิดนึง แอบกลัวนะคะแอบกลัว นี่ที่ทุกคนเห็นนี่ก็ยังมีรถตักคันอื่นๆอยู่นะคะเดี๋ยวแผ่นกล้องให้ดู รถตักใหม่ก็มีนะคะใครสนใจแบบใหม่ก็มีนะแบบเก่าก็มีแบบใหม่ก็มีแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยแล้วแต่เลือกเลยค่ะ โอ้ช่างของเราวิ่งใหญ่เลยค่ะวิ่งใหญ่เลยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่างเราด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการดูบรรยากาศไปแบบชิลๆแล้วกันค่ะลูกค้านะคะ ส่งกำลังใจนะคะให้กับ รถคันนี้นะคะกำลังจะไปเป็น คนจังหวัดกำแพงเพชรแล้ว คนเฉยเลยนะคะน้องกำลังจะไปอยู่กำแพงเพชรแล้วนะคะทุกคนก็มาร่วมส่งกำลังใจให้น้องนะคะเดินทางไปจังหวัดกำแพงเพชรอย่างปลอดภัยนะคะ
ใช่ค่ะไปสร้างเงินสร้างทองนะคะให้กับคุณลูกค้านะคะ
พี่ถือไว้แป๊บนึง รอลูกหนู
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ รถตักล้อยางนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามนะคะเราได้เลยนะคะเบอร์ที่เราขึ้นอยู่ในแคปชั่นนี้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีรถตักล้อยางอีกหลายคันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจมาสอบถามได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราพาไปดูคันอื่นรอระหว่างรอแล้วกันนะคะเนี่ยเห็นไหมคะลูกค้านอกจาก เรายังมีคันอื่นๆพร้อมส่งนะลูกค้าทั้งเก่าอีกก็มีนะคะ ใหม่ก็มีเหมือนกันนะคะลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถตักเนี่ย เรามีพร้อมส่งนะคะลูกค้า ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะก็จะเป็นรถตักล้อยางเก่านะคะญี่ปุ่นหรือว่าใหม่นะคะหรือว่าจะเป็นรถขุดนะคะเราก็มีพร้อมส่งนะคะลูกค้าสามารถเดินทางมาดูรถนะคะได้จริงนะคะได้ที่จังหวัดปทุมธานีเลยนะคะลูกค้าแถวแถวก่อนถึงตลาดไทยนะคะลูกค้าหรือโทรสอบถามข้อมูลนะคะได้ที่หมายเลข 083-002-3759 ค่ะเรามีทั้งรถใหม่รถเก่านะคะลูกค้าให้ลูกค้าเลือกได้เลยอย่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น WR11 นะซึ่งเมื่อวานเนี่ยลูกค้าก็เดินทางมาจากกำแพงเพชรนะคะมาดูนะคะ มาดูนะมาดูเมื่อวานชอบนะคะมาทดลองขับชอบก็สั่งซื้อเลยลูกค้าก็จ่ายเงินสดเลยนะคะแล้วก็วันนี้ลูกค้าก็เดินทางมาจากกำแพงเพชรมารับรถไปเองเลยนะคะอย่างรถเนี่ยรถลากเนี่ยก็เป็นรถของลูกค้านะคะมารับเองเลยนะคะแต่ปกติแล้วตอนนี้เรามีโปรนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเนี่ยอย่างตัว WR11 เนี่ยในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราจัดส่งฟรีนะคะส่วนลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยค่าขนส่งออกคนละครึ่งนะ แต่ใครสะดวกอยากมารับเองได้เลยนะคะทางเรายินดีค่ะ ตอนนี้ก็เกิดปัญหาเล็กน้อยนะคะ <laughs> ในการขึ้นรถนะคะ ก็ทุกคนทุกท่านที่ดูอยู่ก็คอยส่งกำลังใจให้กันนะคะว่าจะเดินทางปลอดภัยถึงจังหวัดกำแพงเพชรไหมนะก็ขอให้น้องคันนี้นะคะไปสร้างเงินสร้างทองให้กับลูกค้าใหม่นะให้กับเจ้าของเนาะ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะลูกค้าต้องขออภัยด้วย ตอนนี้นะคะเบื้องหลังเนี่ยก็เป็นบรรยากาศการส่งมอบรถนะคะตอนนี้ก็ กำลังหาวิธีนะคะในการเอารถลงอย่างปลอดภัยอยู่นะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวก็ถ้าท่านใดที่สนใจรถตักนะคะไม่ว่าจะเป็น รถตักใหม่นะคะรถตักเก่าหรือรถขุดทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะก็สามารถเดินทางนะคะมาดูรถได้จริงทดลองขับฟรีนะคะได้ที่ ส่งเสริมแมชชีนเลยได้ที่บริษัทได้เลยนะคะหรือว่าโทรสอบถามนะคะขอเด็ดเพิ่มเติมสำหรับท่านที่ไม่สะดวกนะคะได้ที่หมายเลข
ใช่แล้วค่ะ
083-002-3759 และตอนนี้ค่ะทางบริษัทส่งเสริมแมชชีนนะคะก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับรถ เก่าเนาะเก่าญี่ปุ่นนะคะตัวเป็น
ใช่ค่ะ
PC 120 นะคะ-6 EO นะคะกับตัว PC 138 US -2 นะคะซึ่ง มีการจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะรวมทั้งรถตัก WR11 นะคะตอนนี้ยังเหลืออีก1คันนะคะที่จัดโปรอยู่ราคาเพียงแค่แสนนิดๆเองค่ะลูกค้าราคาเพียงแค่ 465,000 บาทนะคะก็จะเป็นเหมือนกับรถคันหลังนี้เลยนะคะราคาเพียงแค่ 465,000 บาทนะคะจะส่งฟรีในเขตกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งเหลืออีก1คันนะคะลูกค้านะคะก็ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็พาดูบรรยากาศเพียงเท่านี้นะคะลูกค้าก็ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยทางเรายินดีให้คำแนะนำตลอดนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่นุ้ยมีอะไรฝากไหมคะ
ค่ะสำหรับท่านใดสนใจนะคะก็ทักมาสอบถามเราได้เราสองคน้นะคะยินดีให้บริการนะคะ
ได ว่างงานมากค่ะลูกค้า
อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
<laughs> เดี๋ยวพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวลูกค้าคิดว่าเราว่างงานจริงเนาะงานเยอะมากค่ะลูกค้านานๆทีจะมาไลฟ์สดก็ต้องขอโทษด้วยไม่ค่อยได้พบเจอลูกค้าเลยนะคะก็เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเราก็จะมาไลฟ์เรื่อยๆนะคะพูดคุยกับลูกค้าตลอดเนาะโอเคประมาณนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ